ที่ในข่าวกีฬาบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ แฟนบอลไทยได้เฮทีมชาติไทยอุ่นเครื่อง สี่ แมตช์นะ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งเตรียมจะลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ qualifier และก็ป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพที่จะมีการแข่งขันกันขึ้นในช่วงปลายปีนี้และทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโจ้งวรวุฒิศรีมะฆะเตรียมล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและก็ศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานล่าสุดมีการรายงานมาว่ามาโน่ โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยได้เข้าร่วมนะฮะการประชุมกับทางสมาพันธ์ฟุตบอลไทยเมื่อวันที่ผ่านมาซึ่งก็ได้ข้อสรุปมาว่าทีมชาติไทยนั้นจะมีการเกมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนมีนาคมจำนวน สี่ แมตช์ตามโปรแกรม FIFA Day แบ่งเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่อุ่นเครื่อง สอง แมตช์และก็ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีอุ่นเครื่อง สอง แมตช์ในครั้งนี้ ส่วนจะพบกับทีมใดนั้นต้องรอข้อสรุปกันอีกครั้งซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทีมชาติเมียนมาได้ส่งเรื่องขอรับแข่งกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะซึ่งทัพช้างศึกก็ได้ตอบปฏิเสธไปเนื่องจากต้องการอุ่นเครื่องกับทีมที่มี ฟีฟ่าแรงกิ้งที่สูงกว่าในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมสซี่ไทยเผชิญหน้าแข้งดีกรีบุนเดสลีกาและก็ลีกเอิงฝรั่งเศสในครั้งนี้ โดยในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้คาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของทางชนาธิปสงกสินมีคิวลงสนามลุ้นแชมป์แรกกับทางอุระวะเรดไดมอนด์ในศึกฟูจิซีล็อกซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่นิสสันสเตเดียมรังเหย้าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งทางชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยเจองานหนักตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลซะแล้วเมื่อทางชนาธิปสงกสินจะต้องเจอกับบทพิสูจน์แรกภายใต้สีเสื้อคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้เมื่อชนาธิปจะต้องเผชิญหน้าโดยตรงกับทางฮิโรกิซากิแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เขาเพิ่งจะย้ายจากทางโอลิมปิกมาร์เซย์ทีมยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงฝรั่งเศสมาร่วมทีมอุระวะเรดไดมอนด์ในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งฮิโรกิซากาอิจะยืนประจำการทางฝั่งขวาให้กับทางอุระวะเรดไดมอนด์ในครั้งนี้ ปัจจุบันฮิโรกิซากาอิเนี่ยเป็นแบ็คขวาระดับท็อปนะฮะของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้เขาคนนี้ลงสนามให้กับทางทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ นัดที่สำคัญเขาผ่านเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันมาแล้วจากการลงสนามไปถึง เก้าสิบสอง นัดให้กับทางฮันโนเวอร์ก่อนจะย้ายไปลุยในลีกเอิงฝรั่งเศสลีกสุดของทางฝรั่งเศสในครั้งนี้ลงสนามไปมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แมตช์ในเวลาในการลงสนามอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นาที ทำไปทั้งหมด สิบ แอสซิสต์ในครั้งนี้ ที่สำคัญเขาลงสนามในฟุตบอลทั่วยุโรปอย่างทางยูโรปาลีกไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด แมตช์ และชนาธิปสงกสินแนวรุกตัวเก่งของเราจะต้องเจอกับงานท้าทายครั้งสำคัญ จะผ่านฮิโรกิซากาอิได้หรือไม่ งานนี้ต้องไปให้กำลังใจกันด้วยครับ หรือว่าฮิโรซากิจะโดนเจ้าเจปั่นป่วน วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บทสรุปคัดบอลโลกทีมชาติไทยสอง เวียดนามหนึ่ง ใครเจ๋งกว่ากันไปชม โดยในประวัติศาสตร์อาเซียนมีเพียงแค่สองชาติที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบสาม คัดบอลโลกเอเชียได้ มีเพียงแค่ทีมชาติไทยและก็เวียดนามเท่านั้น โดยการเข้าสู่รอบสาม คัดบอลโลกเอเชียในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเวียดนาม ส่วนทีมชาติไทยเข้าร่วมรอบสามแล้ว สองครั้ง ทำเอาถูกเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมาก ว่าใครกันแน่ที่ทำผลงานได้ดีกว่าในรอบสามนี้ซึ่งโค้ชปาร์คคังซอกุนซือใหญ่ทีมชาติเวียดนามที่นำทีมแข่งขันในศึกคัดบอลโลกเอเชียรอบสามในครั้งนี้ ซึ่งทางปาร์คฮังซอนั้นกุนซือใหญ่ทีมชาติเวียดนามที่นำทีมแข่งขันในศึกคัดบอลโลกเอเชียรอบสามปาร์คฮังซอมักจะมีการเปรียบเทียบกับผลงานของทีมชาติไทยอยู่เสมอในการแข่งขันคัดบอลโลกเอเชียรอบสามโดยทีมชาติเวียดนามลงสนามไปก่อนหน้านั้นเจ็ดนัดแพ้รวดทั้งเจ็ดนัดมีทั้งหมดศูนย์แต้มก่อนที่ทางปาร์คฮังซอจะพาทีมคว้าแต้มแรกได้สำเร็จในการพบกันกับทางทีมชาติจีนที่มีดินสเตเดียมในแมตช์ที่แปดที่ผ่านมาซึ่งเป็นสามแต้มประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเวียดนามบนเวทีคัดบอลโลกรอบสามเอเชียโดยแต้มที่ทำไว้สูงสุดในรอบนี้ก็คือสี่แต้มที่ทีมชาติไทยทำเอาไว้ในปี สองพันสอง ซึ่งสรุปผลงานทีมอาเซียนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสาม ณ ปัจจุบันนี้ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันสองครั้งแข่ง สิบแปด ครั้ง ชนะ ศูนย์ เสมอ หก แพ้ไป สิบสอง ผลต่างประตูได้ สิบเอ็ด เสียไป สามสิบเก้า ผลต่างลบ ยี่สิบแปด ส่วนแต้มมี หก แต้ม ส่วนเวียดนามเข้าร่วมการแข่งขัน หนึ่ง สมัย แข่งขัน แปด ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ไป เจ็ด ผลต่างประตูของเขาคือได้ เจ็ด เสีย สิบเจ็ด และผลต่างลบ สิบ ในครั้งนี้ ซึ่งแต้มตอนนี้ก็มีในมือ สาม แต้มแล้วโดยการนี้เราจะไปไล่ตั้งแต่ปีเตอร์วิทย์กุนซือทีมชาติไทย โดยผลงานทีมชาติไทยฟุตบอลโลกปี สองพันสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบ ทีมนั้น ก็จะมีวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันหนึ่ง อิรัก ชนะไทยไป สี่ต่อศูนย์ วันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ไทยเสมออิรักไป ศูนย์ต่อศูนย์ วันที่ หก กันยายน ปี สองพันหนึ่ง บาห์เรนเสมอไทย หนึ่งต่อหนึ่ง วันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ไทยแพ้ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งต่อสาม วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันหนึ่ง อิรักเสมอกับไทย หนึ่งต่อหนึ่ง วันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง อิหร่านชนะไทย หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง ไทยเสมอบาห์เรน หนึ่งต่อหนึ่ง และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง ซาอุดิอาระเบียชนะไทยไป สี่ต่อหนึ่ง ส่วนสมัยของทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้น งานนี้ลงไป เจ็ด นัด นิรวรรณรายวัชสามนัดคุมทีมชาติไทยโดยผลงานทีมชาติไทยฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายก็จะมีวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันสิบหก ซาอุดิอาระเบียชนะไทยหนึ่งต่อศูนย์ วันที่หกกันยายนปี สองพันสิบหก ไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสอง วันที่หกตุลาคมปี สองพันสิบหก ยู เอ อี ชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง วันที่สิบเอ็ดตุลาคมปี สองพันสิบหก อาอิรักชนะไทยไป สี่ต่อศูนย์ วันที่สิบห้าพฤศจิกายนปี สองพันสิบหก ไทยเสมอออสเตรเลียไป สองต่อสอง วันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด ไทยแพ้ซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ต่อสาม วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด ญี่ปุ่นชนะไทยไป สี่ต่อศูนย์ วันที่ สิบสาม มิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด ไทยเสมอ ยู เอ อี หนึ่งต่อหนึ่ง วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด ไทยแพ้อิรักไป หนึ่งต่อสอง และวันที่ ห้า กันยายนปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ออสเตรเลียชนะไทยไป สองต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทางปาร์คฮังซอในการคุมทีมชาติเวียดนาม แปด นัดนะฮะ โดยการนี้ผลงานทีมชาติเวียดนามฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย งานนี้วันที่ สอง กันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซาอุดิอาระเบีย ชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง วันที่ เจ็ด กันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามแพ้ออสเตรเลีย ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จีนชนะเวียดนามไป สามต่อสอง วันที่ สิบสอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอมานชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามแพ้ซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ออสเตรเลียชนะเวียดนามไป สี่ต่อศูนย์ และวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เวียดนามชนะจีนไป สามต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อนาคตไกลนะ ทรงวุฒิเปิดใจหลังลงเดบิวต์ชุดใหญ่กิเลนในศึกไทยลีกในครั้งนี้ โดยทรงวุฒิใคร่ควรรับดาวรุ่งของกิเลนพยอง เปิดใจหลังได้โอกาสลงประเดิมสนามครั้งแรกกับทีมชุดใหญ่ ในเกมที่ทีมเปิดบ้านเอาชนะสิงห์เจ้าท่าไป สองต่อหนึ่ง ซึ่งแข้งดาวรุ่งวัยสิบเอ็ดรายนี้ได้รับผลผลิตจากอะคาเดมี่สโมสรเมืองทอง เผยความรู้สึกที่ได้มีโอกาสลงเดบิวต์ต่อหน้าแฟนบอลกิเลนพยอง ช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด แทนที่มีซาเยฟ และก็ทำหน้าที่ได้นิ่งเกินอายุในเกมที่ทีมเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียม เอาชนะสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ไปได้ สองต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าเกมทรงวุฒิใคร่ควรคนนี้ เซนเตอร์ฮาล์ฟเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ของทัพกิเลนพยอง เปิดใจถึงการลงประเดิมสนามในครั้งนี้มาว่าดีใจครับ และก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ เพราะนี่เป็นเกมแรกของผมในทีมชุดใหญ่ ไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้อย่างไร โดยโค้ชมาริโอก็บอกให้ผมเตรียมตัวเอาไว้ ศึกษาเวลาพี่ๆเล่น ซึ่งพอได้ลงไปนั้นก็ผมก็พร้อมจะทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว แม้ว่าจะได้ลงสนามไปแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ที่สุดสำหรับตัวผม ผมอยากจะเก่งกว่านี้ อยากจะพัฒนาขึ้นไปอีก ดังนั้นผมจะตั้งใจทำงานอย่างหนัก และก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวผมมาโดยตลอดในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมถัดไปนะฮะของทางศึกลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เมืองทองจะต้องพบกับทางหนองบัวพิช เอฟ ซี ณ พิชสเตเดียม ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ